การตั้งค่าปิดหน้าจอมือถืออัตโนมัติ ทั้ง Android และ iPhone มันเป็นยังไงในการปิดหน้าจอมือถือประมาณนี้ครับ ก็คือหน้าจอมันจะปิดไปเองตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งค่าในมือถือยังไงมาดูกันครับ เริ่มที่ Android กันนะ ต้องบอกก่อนว่า Android แต่ละยี่ห้อมือถือแต่รุ่นเนี่ย มันจะมีชื่อของเมนูเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่มันจะมีคำที่เราเห็นแล้วจะรู้ว่าตัวนี้แหละเป็นการตั้งค่าการปิดหน้าจอมือถือ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูครับ ในนี้จะเอาสองมือถือสองยี่ห้อมาแสดงให้ดูก็คือหัวเว่ยแล้วก็ Samsung มาดูที่หัวเว่ยเครื่องซ้ายมือก่อนนะครับ เข้าไปที่ App Setting แล้วก็กดจอแสดงผลและความสว่าง จากนั้นครับ Sleep กดเข้าไปครับ มันจะมีเวลาให้เราเลือก ตามนี้ คราวนี้มาดูที่ Samsung ครับ App Setting มาที่จอภาพ Samsung จะเขียนไม่เหมือนของ Huawei นะ Samsung จะเขียนว่าหมดเวลาหน้าจอ แต่จะมีเวลาระบุไว้ด้านหลังเหมือนกัน กดเลย แล้วก็ตอนนี้เราจะเลือกที่ สิบห้า วินาทีเท่ากัน ทั้ง Samsung และก็ Huawei นะครับ เดี๋ยวเรามาจับเวลาดูกันว่า สิบห้า วินาทีเนี่ย เครื่องจะปิดหน้าจออัตโนมัติหรือเปล่า รอดูกันสักครู่ครับ สิบ วินาทีแล้วครับ จอก็เริ่มหรี่ไป สิบห้า วินาทีปิดเรียบร้อยครับ แล้ววิธีเข้าเมนูสำหรับมือถือ Android ยี่ห้อและรุ่นอื่นๆ แค่ สอง ขั้นตอนเองครับ เข้าไปที่ Setting ให้เจอคำว่าจอภาพหรือจอแสดงผล แต่ต้องมีคำว่าความสว่างนะครับ แล้วก็อันที่สอง เข้าไปที่เมนูที่เขาเขียนด้านหลังนะครับ มันจะมีระบุเวลาไว้ อาจจะเป็น Sleep หรือว่าหมดเวลาหน้าจอหรือล็อกหน้าจอก็ได้ ต่อไปจะเป็น iOS iPhone นะครับ เข้าไปที่ App Setting หรือตั้งค่าเหมือนกันครับ จากนั้นไปที่จอภาพและความสว่าง ด้านบนเลยครับ ของ iPhone นะครับ จะเป็นล็อกอัตโนมัติ คำจะไม่เหมือนกันแล้วนะ แต่จะมีเวลาด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็เวลาตามนี้เริ่มต้นที่ สามสิบ วินาที หรือจะไม่เลยก็ได้ สูงสุดได้ ห้า นาที ในตัวอย่างผมจะตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ ในการปิดหน้าจออัตโนมัติ และเรามาดูว่า สามสิบ วินาทีเนี่ยมันจะปิดให้หรือเปล่า มีตัวอย่างตามนี้นะครับ ในส่วนดูการจับเวลานี่เราก็จะเร่งเวลาหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอกันนาน ถ้ามันตั้งเวลาถ้ามันใช้ได้ สามสิบ วิมันจะปิด อ่า มันดิมไปแล้วครับ มา ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ จบแล้วก็ปิดครับ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามช่อง T-Finger กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ